สวัสดีค่ะ นักศึกษา เอ ซี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการสอบเก็บคะแนนเทสครั้งที่หนึ่งนะคะ ซึ่งก็จะมีเรื่องที่ครูใช้ในการสอบทั้งหมดอยู่สองเรื่องด้านข้างนี้นะคะ ก็คือเรื่องที่หนึ่งการคำนวณเกี่ยวกับวันครบกำหนดตามเงื่อนไขนะคะ ซึ่งจะมีอยู่สี่ข้อด้วยกันนะคะ ส่วนเรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่องการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับการซื้อสินค้าแล้วก็การส่งคืนสินค้านะคะ ซึ่งแต่ละคนจะได้รับข้อสอบรายบุคคลตามตาราง เดี๋ยวครูจะแนะนำในขั้นตอนต่อไปนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของตารางข้อสอบชุดที่หนึ่งนะคะ ข้อสอบชุดที่หนึ่งจะเป็นข้อสอบเกี่ยวกับการคำนวณนะคะ หาวันครบกำหนดตามเงื่อนไขนะคะ นักศึกษาก็ไปดูตรงรายชื่อของตัวเองด้านหน้าเห็นไหมคะ จะมีหมายเลขกับรายชื่อของตัวเอง พร้อมกับรายละเอียดในแต่ละข้อนะคะ รายละเอียดที่โจทย์ให้มานะคะ ก็จะมีเห็นไหมคะ วันที่ซื้อสินค้าแล้วก็เงื่อนไขอย่างเช่น ข้อที่หนึ่งให้เงื่อนไขมาว่า n ทับสี่สิบห้า นะคะ ข้อที่สองให้เงื่อนไขมาว่า n ทับเก้าสิบ เพราะฉะนั้นนักศึกษาก็คำนวณหาวันครบกำหนดนะคะ ในการจ่ายชำระหนี้ให้ครูเนาะ แล้วถ้าเป็นข้อที่สามกับข้อที่สี่นะคะ ก็จะเป็นเงื่อนไขในส่วนของ อี โอ เอ็ม นะคะสำหรับข้อที่สี่ก็จะมีการคำนวณอยู่สองวันที่นักศึกษาต้องหาใช่ไหมคะ อันแรกก็คือการคำนวณหานะคะ วันที่เราจะไปจ่ายชำระหนี้วันสุดท้ายที่จะได้รับส่วนลด แล้วก็อันที่สองก็คือวันครบกำหนดชำระหนี้นะคะ ก็อย่าลืมหามาให้ครบทั้งนะคะ สองคำตอบด้วย เพราะฉะนั้นข้อสอบชุดที่หนึ่งแต่ละคนจะได้รับคนละสี่ข้อนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็จะเป็นหน้าตานะคะของข้อสอบชุดที่สอง ซึ่งจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับการซื้อสินค้าแล้วก็การส่งคืนสินค้านั่นเอง ซึ่งนักศึกษาแต่ละคนก็จะได้รับโจทย์ไปคนละสี่ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองจะเป็นการซื้อสินค้าและส่งคืนสินค้าเป็นเงินสด ส่วนข้อที่สามกับข้อที่สี่ก็จะเป็นการซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ กับการส่งคืนสินค้าเป็นเงินเชื่อนะคะ เอาละ ทีนี้ก่อนที่นักศึกษาจะทำ ขอให้นักศึกษาทุกคนอ่านคำชี้แจงคำอธิบายในการสอบที่ครูส่งให้ให้ละเอียด ซึ่งครูยกตัวอย่างไว้หมดแล้วนะคะ ว่าจะต้องทำข้อสอบอย่างไรบ้าง ให้นักศึกษาทำลงในสมุดบัญชีหนึ่งหน้านะคะ แล้วก็ตีเส้นแบ่งครึ่งเลย แบ่งเป็นฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ ตรงหัวมุมฝั่งซ้ายให้นักศึกษาทำสี่ข้อที่เป็นการคำนวณวันครบกำหนดตามเงื่อนไข โดยให้แสดงวิธีการคำนวณด้วย ใครที่เขียนมาแต่เฉพาะคำตอบขออนุญาตไม่ตอบให้นะคะ เออไม่ตรวจให้เนาะ ส่วนฝั่งขวานะคะ เป็นการบันทึกบัญชีนะคะ นักศึกษาจะต้องเขียนอะไรบ้าง ก็คือเขียนเดบิตนะคะ ชื่อบัญชีใส่เลขที่บัญชีเฉพาะหมวดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ใส่จำนวนเงิน หลังจากนั้นก็ใส่เครดิตเลขที่บัญชี ชื่อบัญชีแล้วก็จำนวนเงินนะคะ ไม่ต้องเขียนคำอธิบายรายการ แล้วเวลาถ่ายรูปส่งมาขอให้ถ่ายเห็นชัดๆ ย้ำนะคะว่าถ่ายให้เห็นชัดๆ แล้วหนึ่งคนถ่ายรูปส่งมาเพียงหนึ่งรูปที่ชัดเจนเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ตั้งใจสอบแล้วก็หวังว่าข้อสอบเทสหนึ่งนี้จะได้เต็มกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ